เอาสะดุ้งเลย มาจากไหนวะ <laughs> เน่เน่เอาเรื่องว่า Honda แดดคันนี้ <laughs> ตอนนี้เราไม่เจอฝนครับแต่ ถนนเปียก ฝนน่าจะตกก่อนหน้านี้แล้วครับ โอเคก็สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะไปขี่รถเล่นกันดีกว่า จอดนานละ เดี๋ยวน้ำมันมันจะบูด <laughs> เดือนหนึ่งขับครั้งหนึ่งครับ โอ้ย อากาศก็ร้อนมากเลย รถก็ไม่ได้ล้าง ไป Let's go ว้าวว้าวว้าว ทำอะไรวะน่ะ ก็มันเหมือนเดิมอะครับ <laughs> เบาๆ อุ่นเครื่องเบาๆ <laughs> ไม่กล้าซิ่งเท่าไหร่วันนี้ แต่งชุดไม่เต็มยศ <laughs> วันนี้ใส่เกงธรรมดา ถ้าใส่เลสซิ่งสูงคงจะ ขับมันกว่านี้ครับ มันมั่นใจกว่านี้ ชุดธรรมดาไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่ครับเลย แยงๆนิดนึง เวลาเทโค้ง ขับเอาทรงครับ <laughs> ไปกันต่อ มาจอดอะไรตรงนี้ โอ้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  โอ้ย เราว่าเจอไบเกอร์หนึ่งลำครับข้างหน้า โอ้ยเสียงเอาเรื่อง โคตรซิ่งโคตรเท่ เอ็มสแลช <laughs> ทักทายหนุ่มไบเกอร์หน่อย <laughs> โคตรซิ่งโคตรเซ่ โอ้ร้อนดีจัง ประเทศไทย เอาสะดุ้งเลย มาจากไหนวะ <laughs> เน่เน่เอาเรื่องว่า Honda Dash คันนี้ <laughs> เอาเรื่องว่ะโอ้โหไม่ธรรมดาไม่ธรรมดาพอเบิ้ลข้างหูนี่สะดุ้งเลยเมื่อกี้ <laughs> เอ้ย เต็มมาหรือเปล่า <laughs> เอาเรื่องอ่ะ ขากลับมันทำไม <laughs> มืดมืด มีสิทธิ์เปียกฝนแน่นอน อากาศแปรปรวนมากเลยช่วงนี้ เช้าเช้าแดดอย่างร้อนนะ พอเย็นๆฝนตกเฉย ไม่รู้จะรอดหรือเปล่า รอลุ้นรอลุ้น โอ้โหไม่น่ารอด มืดตึ๊บ ตอนนี้เราไม่เจอฝนครับแต่ ถนนเปียก ฝนน่าจะตกก่อนหน้านี้แล้วครับ น่าจะเพิ่งหยุด ตอนนี้หมอกลงเยอะมากเลย น้ำ ขังเลยถนน ขับเร็วไม่ได้ อันตรายครับ เปียกๆลื่นๆเสียว โชคดีไปไม่เจอ รถก็ไม่ค่อย เลอะเท่าไหร่ แต่น่าจะเปื้อนอยู่เพราะพอมันถนนเปียก น้ำอาจจะดีด นิดนึง ดีกว่าขี่ลุยฝนครับ เห็นถนนแบบนี้ไม่กล้าเทโค้งเลยเสียว <laughs> โอเค คลิปนี้ก็จะประมาณนี้ครับ ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ และเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไป สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ โชคดีไม่เจอฝน <laughs> ไม่งั้นเปียกมอดยอดแน่เลย